ข้อ ยี่สิบหก โจทย์ถามว่าจากตารางแสดงข้อมูลของสารบางชนิด ที่พบในของเหลวที่ตำแหน่งต่างๆของไต ของเหลวกควรมาจากส่วนใด โอเค เรามาดูกันก่อนตาราง ของเหลวกมีโปรตีน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กลูโคส ศูนย์จุดหนึ่ง และยูเรีย ศูนย์จุดศูนย์สาม อืม เขาให้ขอกับคอมาด้วยอะแต่ว่าโจทย์มันถามกอเนาะจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องสนใจขอกับคอเลยก็ได้ ไม่รู้ให้มาทำไมเนาะ โอเค ทีนี้มาดู choice กันดีกว่า choice หนึ่ง glomerulus สอง Henle loop ก็คือ loop of Henle เหมือนกันเนาะสาม collecting duct สี่ Bowman's capsule แล้วก็ห้า distal tubule โอเค ทีนี้ เราต้องรู้ก่อนนะว่าเอ่อของเหลวที่มันผ่านส่วนต่างๆในระบบขับถ่ายเนี่ย มันคืออะไร แล้วก็หลังจากผ่านส่วนนั้นแล้ว มันคืออะไร แล้วก็มีอะไรเป็นองค์ประกอบในของเหลวนั้นๆบ้างเนาะ โอเค มาดูกันเลยค่ะ เริ่มจาก หนึ่ง glomerulus ส่วนที่ผ่าน glomerulus คืออะไร ก็คือเลือด ของเหลวที่ผ่าน glomerulus คือเลือดนะ ใน glomerulus หรือในเลือดที่ glomerulus เนี่ย จะมีโปรตีน ก็คือโปรตีนยังไม่ได้รับการกรองออกไปเลย ก็มี เอ่อแบบ solute เท่ากับพลาสมาเลย ก็คือเหมือน เหมือนในเลือดทุกอย่างอะยังไม่ผ่านการกรองอะไรใดๆทั้งสิ้นเนาะ ข้อสอง สองคือ filtrate ก็คือการกรองใช่ไหมในที่ Bowman capsule ในนี้อ่ะก็คือสารที่ผ่านการกรองมาแล้วใช่ไหม ก็คือจะมี no protein เพราะว่ามันผ่านแผ่นกรองมาไม่ได้ถูกปะ แล้วที่เหลือสารละลายอื่นๆน่ะ ก็เหมือนพลาสมาเหมือนกัน เหมือนแค่แค่โดนเอาโปรตีนออกไปเท่านั้นเอง ส่วนอันสุดท้ายเป็นยูรีน ก็คือปัสสาวะนะ ในฉี่เนี่ยจะไม่มีโปรตีนแล้ว เพราะว่าโปรตีนมันผ่านช่องมาไม่ได้ ถูกปะ ไม่มีน้ำตาล เพราะว่าอะไร เพราะว่าโดนดูดกลับหมดแล้ว แบบ อืม ก็คือแบบการกรอง การดูดกลับอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ที่ ที่ อันนี้เราต้องจำ จำด้วยนะว่าแบบ ในสารอะไรมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย อยากให้น้องๆแบบ อ่านแบบเปิดดูวันละครั้งอะไรงี้ก็ได้ มันจะเหมือนค่อยๆจำได้เองเนาะก่อนสอบ ไม่ต้องแบบมานั่งท่องท่องท่อง อืม เพราะบางทีเราท่องท่องไปเนี่ย พอถึงใกล้สอบปุ๊บเราก็ลืมแล้ว แต่ว่าถ้าเรามาเปิดดูทุกวันทวนทุกวันน่ะ เดี๋ยวมันก็จะจำได้เองเนาะ อ่า นอกจากไม่มีโปรตีนไม่มีน้ำตาลแล้ว ในฉี่ยังมี โซลูต เข้มข้น กว่าพลาสมา ถามว่าทำไมถึงเข้มข้นกว่า เพราะว่า ตรงที่มันเป็น เป็นลูปอะ ที่ ที่หลังจากที่ผ่านการกรองแล้วอะ มันจะมาผ่าน ลูปอย่างนี้ใช่ไหม แล้วค่อยขับออกอะ เออ ซึ่งมันจะมีการดูดน้ำกลับ ดูดน้ำใส่เกลือเติมยูรีนเติมนู่นเติมนี่นึกออกปะ แต่ส่วนใหญ่แล้วคือเอาน้ำเนี่ยกลับไปใช้ ทำให้สารละลายเนี่ยมีความเข้มข้นกว่าในเลือด อืม โอเค ทีนี้ ในตารางที่เขาให้มาเนี่ย เขาบอกว่า มีโปรตีนน้อย น้อยไหม น้อย จริงๆ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ย ถือว่าไม่มีเลยก็ได้เนาะ กลูโคส ยังมีกลูโคสอยู่เลย แล้วก็มียูเรียแค่นิดหน่อยเองอะ อืม แปลว่า แปลว่าอะไร สมมติว่า no protein เนาะ อ่า มีน้ำตาล มีชูการ์ ยูเรีย นิดหน่อย ถามว่าตรงกับอันไหน อันนี้อ่ะต้องไม่ใช่ เพราะว่ามันไม่มีน้ำตาลแล้ว ถูกไหม อืม แล้วต้องตอบอะไร ในสามอันนี้ ต้องตอบอันนี้เนาะ ก็คือ โซลูตเท่ากับพลาสมาเนี่ย คือยังมี น้ำตาลอยู่ เนาะ ก็ ข้อนี้อ่ะ มันก็คือข้อสอบจำเหมือนกัน เนาะ เราก็ต้องจำให้ได้เนาะ ก็คือต้องตอบ โบแมนแคปซูล เป็นของเหลวในโบแมนแคปซูลที่โดนเอาโปรตีนออกไปแล้ว แค่นั้นเอง อืม ถ้าในโกลเมอรูลัสก็ต้อง ยังมีโปรตีนอยู่ใช่ไหม เนาะ โอเคนะคะ ข้อ ยี่สิบหก ตอบข้อสี่ของเหลวในโบแมนแคปซูล ซึ่ง ไม่มีโปรตีนแล้ว แล้วก็เอ่อความเข้มข้นของสารเนี่ย ก็จะเท่ากับน้ำเลือดเลย เพราะว่าไม่ได้มีการดูดอะไรกลับเลยเนาะ อืม โอเค หลังจากที่เรารู้คำตอบไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามา ทวนเรื่อง อการ ที่การกรองของเสียก่อนที่จะปล่อยมาเป็นยูรีน หรือว่ายูเรีย หรือว่าปัสสาวะของเรากันเนาะ โอเค เริ่มจาก นี่เลย glomerulus เนาะ <laughs> ดูให้เหมือนหน่อยแล้วกันเนาะ พี่วาดไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ แล้วก็ มันก็จะเป็น ท่อออกมาใช่ไหม ก็จะมีขดๆนิดนึง แล้วก็ลงมาเป็นลูป อืม เป็นลูปแล้วก็เป็นอย่างนี้เนาะ แบบจะหนาขึ้น แล้วก็ขด ขด หน่อยนึงก่อนจะมาเป็น ท่อนี้ อืม ซึ่ง อันนี้เขาเรียกว่า Henle loop นั่นเอง ส่วนอันนี้ก็คือ collecting duct ใช่ไหม โอเค โอเคนะ อืม การ การที่ เอ่อ จะปล่อยฉี่ออกมาเนี่ย มันจะเริ่มจากที่ เอ่อ มีเส้นเลือดอะมาที่ glomerulus อันนี้คือ glomerulus เนาะ เห็นไหมเนี่ย glomerulus โอเค อืม ซึ่งพอเลือดมาแล้วเนี่ย เอ่อ ช่วงตรงช่วง ช่วงเนี้ยที่มันขยึกยึกยือเนี่ย เขาจะเรียกว่า proximal tubule เนาะ เดี๋ยวเขียนชื่อให้หมดก่อนเลยแล้วกันเนาะ ส่วนอันนี้เรียก distal distal tubule แบบพวกยึกยืออีกฝั่งหนึ่ง โอเค ส่วนอันตรงเนี้ยก็คือ loop of Henle เนาะ แล้วอันนี้ก็คือ collecting duct โอเค เนี่ย อันเนี้ยมันก็จะมีพวก สารต่างๆ มาในน้ำเลือดเลยใช่ไหม ใน glomerulus ก็จะมีแผ่นกรองที่เป็นรูๆอ่ะ รูๆเต็มไปหมดเลย ซึ่งทำหน้าที่กรองโปรตีน ออกจากเลือดถูกปะ อืม แปลว่าของเหลวใน glomerulus ที่พี่บอกไปเมื่อกี้มันก็คือ คือเลือดใช่ไหม ก็คือยังมีโปรตีนอยู่เพราะยังไม่ถูกกัน ไม่ถูกกรอง ก็คือ ก็คือน้ำเลือดธรรมดานั่นแหละ ซึ่งพอกรองแล้วเนี่ย มันก็จะไหล ไหลมาในนี้ใน proximal tubule แล้วก็ไหลต่อไปเรื่อยๆจะอย่างนี้เนาะ ซึ่งใน proximal tubule เนี่ย จะมีการเติม เติมโปรตอน เติมแอมโมเนียเข้าไป แล้วก็จะดูดสารกับพวก พวกเกลือ พวก เอ่อ น้ำ พวกสารอาหารน่ะ ดูด ดูดของมีประโยชน์กลับ อืม จำง่ายๆแล้วกันเนาะ ดูดของมีประโยชน์กลับ แต่ว่าพอหลังจากผ่านอันนี้มาแล้วอ่ะ จนมาถึง loop of Henle เนี่ย ตรงนี้จะมีดูดกลับแค่น้ำ เนาะ ดูดกลับแค่น้ำ ส่วนพอผ่าน loop ตรงนี้มาแล้ว ตรงนี้จะมีดูดกลับเกลือ ดูดกลับเกลือ พอผ่าน loop of Henle มาถึง distal tubule distal กับ proximal เนี่ย จริงๆก็ทำหน้าที่คล้ายกันเลย แต่ว่าต่างกันตรงที่อันนี้มีดูดกับสารอาหารด้วย แต่ว่าอันนี้สารอาหารมันดูดกลับหมดแล้วใช่ไหม ก็ไม่มี ก็มีแค่เติมอันนี้เข้าไป เอ่อ กรด อ่า โปรตอนเนาะ แล้วก็ดูดน้ำกลับ จริงๆมันก็ดูดกลับมากกว่านี้เนาะ แต่ว่าจำแค่ตัวหลักๆแค่นี้ก็พอเนาะ โอเค พอผ่าน distal tubule แล้วเนี่ย ก็แบบความเข้มข้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถูกไหม เพราะอันเนี้ยดูด ดูดของมีประโยชน์กลับ รวมทั้งดูดน้ำกลับด้วยใช่ปะผ่าน proximal loop of Henle distal มาเรื่อยๆเนี่ย ตลอดทางเลยอ่ะ มีการดูดน้ำกลับ พอมาถึง collecting duct เนี่ย เอ่อ ความเข้มข้นของสารละลายอ่ะ ก็เลยแบบเพิ่มขึ้นมากๆเลย เพราะว่ามันโดนเอาน้ำออกไปถูกปะแต่ตอนแรกที่เจือจางถูกไหม ก็คือน้ำเยอะมันจะเจือจางใช่ไหม เคมีเนาะ โอเค พอมาถึงตรงนี้ก็จะมีการดูดเกลือกลับเหมือนกัน แล้วก็มีการดูดน้ำกลับเหมือนกันด้วย อ๋อ ตรงนี้มีการแบบเติมยูเรียลงไปด้วยนะ อืม นั่นแหละ อันนี้ก็มีการดูดยูเรียกลับในบางส่วนด้วย แบบเหมือนควบคุมไม่ให้มันเข้มข้นเกินไปอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค อันนี้ก็คือจำไว้หน่อยก็ดีเนาะ เผื่อว่าเขาจะออก โอเค อันนี้ก็เสริมคำตอบจากข้อ ยี่สิบหก เนาะ ของเหลวกอจากโจทย์ที่เขาให้มาเนี่ย มันก็คือโปรตีนน้อยมีกลูโคส ก็คือยังไม่ผ่านการดูดกลับจาก proximal ใช่ไหม มียูเรีย ก็นี่เลย ตอบของเหลวในโบแมนแคปซูลเนาะ อย่างที่พี่เขียนไว้ให้ อันนี้ อันนี้อ่ะควรจำมากๆเลยนะ อืม พี่ว่ามันน่าจะออกบ่อยอยู่ โอเคนะ ข้อ ยี่สิบหก ก็ตอบโบแมนแคปซูลนะคะ